สวัสดีครับผมกอไก่ครับ สวัสดีเว่าเจ้าเช้าครับผมวันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงครับผม วันนี้ได้เวลา เก็บพริกแล้วครับผม พริกแดงเต็มต้นแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกันครับผมว่า พริกเราจะได้ สักเท่าใดกับรอบแรกเดี๋ยวไปดูกันครับผม วันนี้ ลุยเก็บตั้งแต่เช้ากันเลยครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ 감자 없어도 돼요. 뭐. 와,
많긴 많다.
많아요,
어, 어.
이거. 와, แดงช่วยอย่างแรงครับผม
맨 밑에는 하기가 나빠. 두 번째 딸 때
네.
그때부터 좋아, 편하네.
네.
서서 하니까.
네.
많다. 어휴, 예쁘다. 예쁘다, 예뻐. 벌써 다리 아파.
이백 개는.
<laughs> 이게 이백 개 심어도 힘들어.
네. หนึ่งตะกร้าแถวแรกยังไม่หมดที่ <laughs> แกะเต็มคุ้มเลยครับ ว้า โอ้โห ตะกร้าที่สอง แถวแรกยังไม่หมดที่ครับ <laughs> ไปเก็บกันต่อ
야, 한 번은 쏟고 와, 하나는. 이거 그래야 담아. 이거, 어, 이것도 꽉 차가지고 안 돼.
어우, 나가서 좀 쉬자. 아유, 아우, 아우, 다리야. 아우.
ทุกคนครับ อันนี้ครับผมสองกลมครับ พริกสองแถว ได้สองกลม อันนี้เราจะตัดรอบแรกกันก่อนครับผม แล้วก็มันจะมีอีกรอบนึงเดี๋ยวรอให้นุ่นมันสุกอีกอีกทีก่อนครับ อย่างสวยเลยครับผม เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก่อนเพราะว่ามันไม่มีกะละมังแล้ว <laughs> กะละมังไม่พอ <laughs> ก็เลยต้องล้างเลยก็ได้ เอาเก็บไปก่อนตัวนึงเดี๋ยวไปเก็บกันต่อครับผมเดี๋ยวล้างกันก่อนครับ ฝนตกอยู่เมื่อกี้นี่ครับตอนนี้แดดออกเปรียงๆเลย <laughs> โอ้ร้อนแล้วครับ
털어. 한번 털어. 어. 확 쏟아 그냥. 이제 갈까?
네.
ตัดเสร็จล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทุกคนอันนี้ก็เอาตากแดดไว้ก่อนให้มันสะเด็ดน้ำให้ดีถึงเดียวก็เอาข้าวไปเครื่องอบครับผม ได้หลายถาดเลยครับผมรอบนี้ สี่แถวครับผม ได้สุดยอดเลยครับผลผลิตสุดๆ <laughs> เดี๋ยวรออีกสักพักครับผมเดี๋ยวก่อนเอาไปใส่ในเครื่องอบกันครับ
아, 좋아. 거기서 해?
여기야 막
야, 여기서부터.
<laughs> 시원해.
시원해?
<laughs> 우. 우와.
아,
음,
시원해?
시원해요. <laughs> 와.
여기다 물 하나 받자.
<laughs>
맥주 하나 갖다가 시원하게 마실까나?
오,
아, 맛있다.
สุดยอด
맛있다.
โอ้ สุดยอดเลยครับผม
맛있다.
ไม่เลยอืมก็ผมคำถาม อืม ครับทุกคนครับ การ เก็บพริก ล้างตาก้าวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ว่าวันนี้ไว้ทำ หมูย่างกับส้มตำมิที่กับมีซี่โครงอยู่ครับผม <laughs> เดี๋ยวเอาไปมักแล้วก็เดี๋ยว มักไว้เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกไปลาดครับผมไว้ไปซื้อกล้องมาทำส้มตำมิตกันครับผม <laughs> อยากกินส้มตำเลยเหมือนกันครับผมส้มตำนี่สุดยอดครับผมอยากอยากกินครับ อ่าเดี๋ยวไปมัก หมูไว้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไป ลาดไปซื้อของกันครับผมเดี๋ยวไปมักหมูก่อนครับ ครับผม เดี๋ยว จัดการเตรียมเครื่องกันก่อนแล้วครับ ต่อไปก็ใส่รากผักชีเลยครับผม แล้วก็นี่ครับ หัวเทียม ตังกลีบ ตังเปลือก <laughs> เน้นเครื่องเลยครับ แล้วก็พริกไทยครับผม ปาดแล้วครับผมโอเคแล้วครับ แล้วก็ วันนี้ไหวใส่ ไอ้น้ำมันน้อยแล้วก็ ไอ้นี่ครับผมน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บรักจอนครับ อันนี้เดี๋ยวก่อยเอาไปโรยบนก็ได้ เดี๋ยวเติมไอ้นี่ตะกี้ครับผม ฝาเคี่ยวฝาเคี่ยว แล้วก็ผงปรุงรสตะกี้ครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบ <laughs> แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไป พอประมาณครับผมเอาไว้คลุกให้มันน้ำได้ซึมเข้าไป คลุกเคล้าคลุกเคล้า ให้น้ำตาลปี๊บละลายให้ดีครับ ครับผม ลงราดบนเลย โอเค <laughs> ก็น้ำมันน้อยครับผม ใส่ตรงมือก่อนครับ โอเคครับ แล้วก็ทำการคลุกไว้เลย อย่านาร่อยกันครับผม เรียบร้อยครับ ถึงเดี๋ยวไอ้นี้เอาไปใส่ถุงครับผมแล้วก็เอาอากาศออกแล้วก็มัดไว้ดีเอาข้าวตู้เย็นมักไว้ก่อนเลยครับผม ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกลับบ้านนะครับ กับทุกคนครับ กลับมาจากลาดเรียบร้อยแล้วครับผม ก่อท่านก่อได้ไว้เสร็จแล้ว หมูตีมักใส่ตู้เย็นไว้ครับ ผมว่าน่าจะได้แล้วครับผมได้เวลาทำการย่างแล้วครับ <laughs> ไฟกำลังดีครับไม่แรงเกินครับ อ๋อนี่เลยครับผมซี่โครง ลงไปเลยครับ โอ้โห ค่อยๆย่างไปครับผม อันนี้ส่วนเนื้อเดี๋ยวให้ซี่โครงสุกดีก่อนส่วนเนื้อมันบางๆครับผมเดี๋ยวค่อยย่างทีหลัง อย่าห้อมอย่างแรงครับ <laughs> ห้อมฟุ้งเลยครับ อันนู้นย่างไปบางๆครับเดี๋ยวนี้ปรุงข้าวเหนียวครับผม <laughs> ซึ่งนี่มันก็เข้ากับไอ้กาพอดีครับผมตั้งได้พอดี เอาส่วนเนื้อลงไปย่างกันได้แล้วครับ ซี่โครงสุกแล้วครับผม อันนี้เนื้อบางๆครับผมไม่น่านานครับ ข้าวเหนียวก็ตำไทยสุกแล้วครับ ปรับสักทีก่อน ปั๊บ <laughs> โอเค อ่าครับผม ย่างเสร็จเรียบร้อยเลยครับผมข้าวเหนียวก็สุกแล้วครับ เดี๋ยวไปทำส้มตำสักกรอกครับผม เดี๋ยวก่อนตำส้มตำมาเก็บพริกกันก่อนครับผมแล้วให้ดูพริกนี้ครับ เอายอมันขึ้นเป็นปุ่มเป็นปุ่มแบบเหมือนช่อดอกไม้เลยครับ สุดยอดเลยครับพริกเวียดนามเผ็ดดีเหมือนกันครับผมผมลองกินแล้วจะได้เลยครับเดี๋ยวเก็บไป อ่า ไว้ตำส้มตำละกิดครับผม โอเคครับผมพอได้ตีกินแล้วครับ มาลงมือตำส้มตำกันเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปนี่มะละกอ มาตำกันเลยดีกว่าครับผม หัวเทียมครับ ครับผม กันนี้ใส่พริกครับผม ดีปลีสด กันแล้วแต่ความชอบกันครับผม <laughs> เป็ดมากเป็ดน้อย <laughs> อันนี้ใส่พอดีพอดีพ่อครับเพราะว่า เดี๋ยวแม่เป็ดเกินไป <laughs> แต่ของผมนี่เป็นกำครับผมพริก โอเค สัก ห้าดอกครับผมห้าดอกหกดอก อืมเอาลงก่อน น้ำตาลปี๊บครับผม น้ำปลาตะเก็บ น้ำปลาร้าครับผม อย่างชอบเลยครับผมปลาร้านี่กินร้อยครับแต่ไม่ใช่นี่มันรู้สึกว่าไม่ครบรส <laughs> มะนาวครับผม ของแท้ ดีเลยกับมะนาวไม่มีเม็ดด้วย อย่าได้กลิ่นมะนาวปุ๊บน้ำลายไหล ครับผม ครับนี่ใส่เปลือกลงไปตะเกียบกันครับ โอเค ตอนนี้ ใส่ลงไปเลยครับผม <laughs> ส้มตำนี่ทำเป็นกันเกือบทุกคนแล้วครับผม <laughs> เป็นอาหาร ทุกผักนิยมครับผมกินร้อยครับ ใส่มะเขือเทศครับ มะเขือเปราะ <laughs> เอาให้กรอบสูตรครับผม แต่ว่าคาดไปชุดหนึ่งครับผม โต๊ะฝักยาว <laughs> ยังไม่เป็นลูกที่ <laughs> กำลังเป็นดอกอยู่เลย <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปใส่จานเตรียมพร้อม ไปกินกันครับผม ไปครับ
맛있겠다. 갈비.
น่าอร่อยปะ
음,
<laughs> เดี๋ยวตักให้ก่อนเลย
음, 맛나게 생겼네. 그 엄마 그렇게 먹으면 안 돼. 이렇게 먹어야 돼. 손으로.
손으로?
응. 먹어봐봐, 이거.
뭐 어떻게
그냥 손으로 먹어.
네.
아니
다 손으로 먹는 거야. <laughs>
<laughs> 먹어보세요. 양념 괜찮아요?
이거 소스 찍어 먹어도 돼.
어때요?
맛있어?
맞나요?
<laughs>
나도 줘.
อืมเอาเลยอืม
이렇게 해서
<laughs> สอนแม่เลยก็ได้จองเคยกินแล้วที่ไทย
이렇게 이렇게.
<laughs> แล้วก็แล้วก็จิ้ม
그지? 맞아.
มะก
이렇게 해서 음, 이렇게.
็ อืม
아이고.
<laughs>
이거 먹어봐, 엄마. 이거 좀 매워.
이거 뭐야?
ส้มตำ 어때요?
이것도 괜찮은데? 좀 매워.
조금 매워네요.
엄마가 먹기엔 좀 맵지.
음.
음, 이렇게 해갖고 찍어 먹어?
찍어 먹어요. 뭐 양념 같이 먹어야 되는 맞아요. <laughs>
잠깐만.
กินเลย กินเยอะๆเลยส้มตำ
응,
ไม่ได้กินนานแล้ว <laughs> ของอร่อย
맞아. 이거 파파야.
อืม
과일인데 덜 익은 거. 먹고 해 먹어.
อืมเสร็จละไก่ก็กิน <laughs> อืม
이거 매운 건가?
아니요.
아니, 그건 가지.
네.
가지도 생으로 먹는 거야?
음.
네. 음.
이건 막 고기랑 잘 어울리지 않아? 찰밥이랑?
음.
맛있지?
맛있어. <laughs> กินส้มตำกันครับผมวันนี้มาครับ
우린 이거보다 훨씬 맵게 먹어.
<laughs>
원래 빨간색이야. <laughs>
จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วอืม 아, 이거는 맥주 한 잔 먹어야 돼.
어, 갖고 와.
먹어.
<laughs> 어,
몇 개 갖다 줘?
음.
맞아.
네. 네.
맛있다.
고기 맛있다.
오.
맛있다.
<laughs> 이것도 맛있어. <laughs>
조그만 애, 애들 밥 주물르면서 먹으라면 좋아하겠는데? 장난치면서.
그건 안 먹고.
너, 너 근데 밥 어땠어?
야.
네가, 네가?
วันนี้พริกของเราก็ได้ผลผลิตที่เต็มที่มากๆเลยครับผม เป็นอันพอใจสุดๆครับมีความสุขกันทุกคนเลยครับ ที่เห็นผลผลิตออกมามากขนาดนี้ครับผม และก็ได้ทำอาหารทางภาคอีสานอร่อยๆกินครับผม
딸기 김을 어디서 사왔지?마트에서 사왔나?
ส้มตำ หมูย่างครับ กิน อร่อยมากๆครับผมวันนี้ทุกคนมีความ
에서 김밥 하나, 김밥하고 그거 사온 걸.
สุข กับการกิน และก็มีความสุขที่ได้ผลผลิตที่ดีครับผม
거기 김밥 맨날 맛있다 그러잖아.
ก็ขอบคุณมากๆทุกคนครับผม ที่ติดตามชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ